ในวันที่ทุกคนต้องผจญกับความทุกข์สารพัดรูปแบบ และยังหาทางออกไม่เจอ ในค่ำคืนนี้เราจะมาสงบจิตสงบใจเพื่อทำความรู้จักกับเรื่องราวของพระสงฆ์ผู้เป็นบูรพาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานของไทย พร้อมกับศิษยานุศิษย์ของท่านกับเรื่องราวของ
แฟนพันธุ์แท้ศิษยานุศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ความยิ่งใหญ่คือความไม่ยั่งยืน ชีวิตที่ยิ่งใหญ่คือชีวิตที่อยู่ด้วยทาน ศีล เมตตา และกตัญญู ชีวิตที่มีความดีอาจไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยคุณธรรมความดีเท่านั้น นี่คือคำสอนอันลึกซึ้งของภิกษุผู้เป็นบูรพาจารย์ของพระสายป่า หรือสายวิปัสสนากรรมฐานของไทย ภิกษุผู้เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้ง ภิกษุผู้เป็นต้นแบบและถ่ายทอดแนวทางปฏิบัติเพื่อถึงการหลุดพ้นแก่พระสงฆ์ผู้เป็นวิปัสสนาจารย์องค์สำคัญมากมาย ในค่ำคืนนี้เราจะไปศึกษาเรื่องราวและคำสอนของท่าน และพระลูกศิษย์อีกมากมาย ผ่านการบอกเล่าของแฟนพันธุ์แท้ทั้ง 5 ท่านนี้ครับ กับแฟนพันธุ์แท้ศิษยานุศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งภูมิสรานทองเลี่ยมนาคอายุ 42 ปี นักวิชาการสายเศรษฐศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องราวของหลวงปู่มั่นมานานกว่า 20 ปี เคยบวชที่วัดป่าสายวัดหนองป่าโพของหลวงพ่อชาสุภัทโทซึ่งเป็นศิษย์สายตรงของหลวงปู่มั่นนั่นเอง นอกจากนี้เขายังเดินทางไปกราบไหว้พระลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นมาแล้วค่อนชีวิต
ถึงผมจะไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศหลายปี แต่จิตใจผมกลับสงบนิ่งทุกครั้งที่ได้ศึกษาประวัติของหลวงปู่มั่นและศิษยานุศิษย์ของท่าน ผมพร้อมมากครับสำหรับเวทีแฟนพันธุ์แท้วันนี้
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข2คุณโป้ยธราพงศ์รัตนตระกูลอายุ 36 ปีหนุ่มวิศวกรโยธาที่ศึกษาประวัติของหลวงปู่มั่นมาร่วม 30 ปีไม่เพียงแต่ศึกษาประวัติเท่านั้นเขายังเดินทางไปยังสถานที่จริงของวัดที่หลวงปู่มั่นเคยจำพรรษาเรียกได้ว่าเดินตามรอยหลวงปู่มั่นและศิษย์สายหลวงปู่มั่นมาแล้วทั่วทั้งภาคอีสาน
ผมอยู่วัดป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นมานานกว่า 20 ปี รู้ทุกเรื่องราวของท่านและลูกศิษย์ท่าน เรียกผมล่วงหน้าว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ได้เลยครับ
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข3คุณดลศิวดลวีรวัฒน์โสพลอายุ 30 ปีเภสัชกรหนุ่มที่สนใจธรรมะในสายวัดป่าของพระอาจารย์มั่นมานานกว่า 10 ปีศึกษาข้อมูลทั้งจากหนังสือและจากการเดินทางไปสถานที่จริงจนมั่นใจว่าวันนี้เขารู้เรื่องประวัติของหลวงปู่มั่นไม่เป็นสองรองใครแน่นอน
ผมศรัทธาและเลื่อมใสในแนวทางปฏิบัติของพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นมานาน นานพอที่จะใช้สติในการสยบทุกคนบนเวทีในวันนี้ได้แน่นอนครับ
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 4 คุณเอ็มทิวาแจ้งประดิษฐ์อายุ 27 ปีฆราวาสศิษย์ก้นกุฏิของวัดเขาสุกิม จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นวัดป่าสายหลวงปู่มั่นจนทุกคนเรียกเขาว่า Google วัดเขาสุกิม และจากต้นกำเนิดความศรัทธาหลวงปู่มั่นที่มาจากวัดนี้นี่เองทำให้เขาเดินทางไปกราบไหว้พระอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นมาแล้วมากกว่า 20 ปี
ผมไปวัดป่าสายหลวงปู่มั่นมาแล้วทุกทิศทั่วไทย ไม่ว่าจะเป็นประวัติขององค์หลวงปู่มั่น ลูกศิษย์หลานศิษย์หรือว่าเหลนศิษย์ท่าน ผมก็รู้ครับ
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 5 คุณอาประสงค์ จารุรัตนพงศ์อายุ 36 ปี เขาคือ webmaster หลวงปู่มั่น .org เว็บที่เผยแพร่ประวัติและเรื่องราวของหลวงปู่มั่นมาร่วม 20 ปี ในอดีตเคยบวชที่วัดป่าสายหลวงปู่มั่น และเดินทางไปธุดงค์ที่ภาคอีสานมาแล้ว และเขาตั้งใจที่จะเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ที่หลวงปู่มั่นท่านเคยธุดงค์ผ่านให้ครบอีกด้วย
ผมทำเว็บไซต์หลวงปู่มั่นมานานเพื่อรอวันนี้ วันที่จะได้เผยแพร่ประวัติของท่านบนเวที พร้อมคว้าแชมป์แฟนพันธุ์แท้กลับบ้านในวันนี้
ผู้เข้าแข่งขันของเราทั้ง 5 ท่านนะครับ อยู่ประจำที่เรียบร้อยแล้วครับ เกมแรกของเราครับ 3 วินาที ตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าตื่นเต้น ผมเชื่อว่าพวกพี่รู้ โอเคนะครับ เริ่มไปเลยครับมา สำหรับเกม 3 วินาทีนะครับ ถ้าพูดถึงพระในสายวิปัสสนากรรมฐานของหลวงปู่มั่นนะครับ หรือที่เราเรียกว่าศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะครับ ผมจะให้เห็นรูปภาพของท่านเหล่านั้นพร้อมนะครับ ฟังให้ดีครับนี่คือคำถามครับ นี่คือรูปของพระสงฆ์สายหลวงปู่มั่นที่มีชื่อและฉายาว่าอะไร พี่ก้องก่อนเลย
ครับ
3 วินาทีไปครับ
หลวงปู่เทศเทศรังสีครับ
ถูกครับ
ท่านก็เป็นศิษย์รุ่นอาวุโสท่านหนึ่งของหลวงปู่มั่นนะครับอยู่วัดหินหมากเป้งที่หนองคายก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายก็เป็นพระสงฆ์ที่ชาวไทยเคารพนับถือกันมากนะครับ
พี่โป้ยโอเคนะพี่
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
หลวงปู่สิมพุทธาจาโรครับ
ถูกครับ คุณดอนครับตาพี่แล้วครับ ไปครับ
หลวงปู่สิงห์ขันธยาคโมครับ
ถูกครับ
ก็เป็นลูกศิษย์องค์แรกของหลวงปู่มั่นครับถือว่าเป็นพระบุรพาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานองค์สำคัญที่สุดแล้วก็มีฉายาว่าเป็นแม่ทัพธรรมสายกรรมฐานครับ
เตรียมตาพี่แล้วครับ3 วินาที ไปครับ
หลวงปู่ผางจิตตคุโต
ถูกครับ พี่อาครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ
หลวงปู่หลวงตาพวงสุขินทริโยครับ
ถูกครับ
ท่านเป็นชาวจังหวัดยโสธรได้ศึกษาธรรมะกับหลวงปู่มั่นที่วัดป่าบ้านหนองผือนาในตั้งแต่ตอนเป็นเณรด้วยแล้วก็ตอนที่เป็นพระภิกษุสงฆ์ด้วยนะครับแล้วท่านก็มีสมณศักดิ์สูงนะครับเป็นเจ้าคุณพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพสังวรยานนะครับ
ข้อมูลพวกคุณแน่นมากเลยครับ1คะแนน เราจะต่อกับรอบที่2กันเลยนะครับอย่างที่บอกครับว่าลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะครับมีมากมายหลายรูปเลยซึ่งแต่ละรูปนะครับก็มีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่มั่นในเหตุการณ์ที่แตกต่างกันฟังให้ดีครับนี่คือคำถามครับ นี่คือคุณสมบัติของพระสายหลวงปู่มั่นที่มีชื่อและฉายาว่าอะไร คุณก่อนนะครับ พระรูปเดียวที่หลวงปู่มั่นเคยเป็นพระอุปัชฌาย์ให้
หลวงตาเกตวรรณโก
ถูกครับ
ตอนจริงหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านได้เป็นพระอุปัชฌาย์ตอนที่ท่านอยู่วัดเจดีย์หลวงแล้วก็มีตอน2475นะครับก็มีพระแค่รูปเดียวที่ท่านเป็นอุปัชฌาย์ให้เพราะปกติท่านจะไม่ค่อยยุ่งกับเรื่องการปกครองสงฆ์อะไรเท่าไหร่นะครับ
พี่ป้อยครับ
ครับ
พระที่เคยนับถือศาสนาคริสต์มาก่อนถึง5 ปีก่อนจะเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธ
หลวงปู่หลุยจันทสาโรครับ
ถูกครับ
เดิมไม่ได้ชื่อหลุยนะครับ
เดิมชื่อ
วอไปเป็นบาทหลวงสอนศาสนาอยู่จนนับถือศาสนาคริสต์แล้วก็มาเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธแล้วก็บวชอยู่ในสำนักของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่หลุยเนี่ยได้รับสมญานามว่าพระผู้ที่มีความสันโดษที่สุดในสายหลวงปู่มั่นครับท่านอยู่ที่ถ้ำผาบิ้งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
พี่ดนครับตาพี่แล้วครับ สามเณรรูปสุดท้ายที่ได้รับการบรรพชาจากหลวงปู่มั่น
หลวงปู่ล่าเขมปัตโตครับ
ผิดครับ
หลวงปู่วันบุตโมครับ
ผิดครับ หมดเวลาครับ
พระอาจารย์อุ่นกัลยาณธรรมโม
ถูกครับ
ก็คือเป็นเด็กแล้วก็หลวงปู่มั่นก็เห็นว่าผู้นี้เนี่ยถ้าจะมาบวชเนี่ยน่าจะสามารถช่วยเหลือพระพุทธศาสนาได้ในอนาคตนะครับหลวงปู่มั่นก็เลยบวชให้และท่านก็ปรารภว่าบวชครั้งนี้จะเป็นการบวชเณรครั้งสุดท้ายที่ท่านจะบวชให้แล้วครับผม
โอ้โหเสียดายคุณดนตอบไม่ทันเวลาเฉียดไปนิดเดียวจริงๆน่าเสียดายมากต้องมาลุ้นกันต่อแล้วครับว่าจะมีใครพลาดหรือไม่
ไม่เป็นไรครับ ไปต่อเราเล่นกันทั้งหมด3รอบ แช่งครับแช่งคนอื่นผิดเหมือนกัน พี่เอ็มครับ จะไปเป็นเพื่อนเขาไหม
ยัง
ยังนะโอเค หลวงปู่มั่นเมื่อครั้งเป็นฆราวาสเคยเป็นโยมอุปถากให้กับพระอาจารย์รูปใด
หลวงปู่เสากัตตสีโล
ถูกครับ
พอดีว่าช่วงนั้นหลวงปู่มั่นเคยบรรพชาเป็นสามเณรในฝ่ายมหานิกายมาก่อนแล้วทีนี้ว่าโยมพ่อขอให้สึกมาช่วยทำนา
ครับ
ทีนี้ว่าจังหวะหลวงปู่เสากตศิโลท่านเดินธุดงค์ผ่านมาแถวหมู่บ้านที่หลวงปู่มั่นอยู่พอดีก็จึงได้มีโอกาสได้อุปถากแล้วก็ได้ฟังธรรมจากหลวงปู่มั่นจากหลวงปู่เสาสิ เสร็จแล้วทีนี้ก็เกิดความศรัทธาจึงได้ออกบวชในที่สุด
พี่อาครับนี่เราช่วยข้อมูลคนอื่นเนี่ยเก่งเลยนะแต่ถ้าข้อของตัวเองผิดฮาเลยนะ พระที่สอนธรรมกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นให้หลวงปู่บุญยฤทธิ์ปันทิโตเป็นรูปแรก
หลวงปู่กู่ธรรมทินโนครับ
ถูกครับ
ท่านหลวงปู่บุญยฤทธิ์เนี่ยปัจจุบันท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับช่วงที่รับราชการเนี่ยท่านเกิด
ครับ
มีข้อสงสัยเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาจนกระทั่งเพื่อนบ้านนะครับพาไปกราบพระอาจารย์กู่ท่านก็กะจะว่านี่แหละเจอองค์นี้เดี๋ยวจะเอาความรู้ความเห็นต่างๆเนี่ยสู้กับท่าน
ครับ
นะครับปรากฏว่าสิ่งที่สู้ท่านไปเนี่ยเหมือนยิงธนูไปในอากาศท่านไม่มีอารมณ์ร่วมใดๆเลยนะครับทำให้ท่านรู้เห็นถึงคุณค่าของพุทธศาสนาจนมาบวชกับหลวงปู่กู่แล้วหลวงปู่กู่ก็เป็นพระอาจารย์องค์แรกของท่านครับ
1 คะแนน เก่งมากครับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านเลยผ่านไป2รอบนะครับสรุปคะแนนตรงนี้ก่อนทุกคนมีคนละ2คะแนนยกเว้นพี่ดลนะครับตอนนี้พลาดไปมีคะแนนเดียวเพราะฉะนั้นรอบที่3พลาดไม่ได้นะครับและคนอื่นก็อย่าพลาดเช่นกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ ไปต่อกันเลยนะครับ ตลอดชีวิตนะครับของเพศบรรพชิตของหลวงปู่มั่น จะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับท่านมากมายซึ่งผมว่าพวกพี่น่าจะรู้กันดี และนี่คือคำถามครับ เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับหลวงปู่มั่นต่อไปนี้ เกิด ที่วัดใด พี่ก็พร้อมนะครับ วัดแรกที่หลวงปู่มั่นจำพรรษาในเพศบรรพชิต
บุรพา
ผิดครับ
วัดเลียบ
ถูกครับ อุ้ย อุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ
ตื่นเต้นนิดหน่อย
ตื่นเต้นนะแต่คำตอบจริงๆก็คือ
ที่วัดเลียบ
วัดเลียบนะครับ
ครับผม
อีก1คะแนนแปลว่าตอนนี้คุณก็เข้ารอบแน่ๆเลย ด้วยครับ ถ้าได้คะแนนปั๊บเข้ารอบเลย
ครับ
ถ้าตอบผิดลุ้นกันต่อ ฟังให้ดีครับ หลวงปู่มั่นบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดใด
วัดศรีบุญเรืองครับ
ถูกครับ
วัดศรีบุญเรืองอยู่ที่บ้านเกิดของหลวงปู่มั่นคือบ้านคำบงอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีสมัยที่หลวงปู่มั่นอายุได้15ปีได้บรรพชาเป็นครั้งแรกโดยยาท่านโคตรวัดตุงลุงกลางเป็นพระบัพพชาจารย์ครับ
1คะแนนเข้ารอบ และตอนนี้มาถึงพี่ดนครับซึ่งห้ามพลาดเด็ดขาดเป็นกำลังใจให้นะครับ วัดเดียวที่หลวงปู่มั่นจำพรรษาขณะอยู่กรุงเทพ
วัดปทุมวนารามครับ
ถูกครับ ได้คะแนนไปนะครับตอนนี้ซึ่งต้องลุ้นให้อีก2ท่านพลาดถ้าไม่มีใครพลาดเลย พี่ดนตกรอบนะครับ พี่เอ็มครับ
ครับ
ฟังให้ดีครับ คำถาม คณะของหลวงปู่มั่นขณะที่อาพาธนะครับได้หยุดพักระหว่างการเดินทางจากวัดป่าหนองผือนาในเพื่อไปยังวัดป่าสุทธาวาสที่วัดใด
วัดป่ากลางโนนผู้
ถูกครับ
วัดป่ากลางโนนผู้ก็ ตอนที่หลวงปู่มั่นอาพาธในปัจฉิมสมัยใกล้จะมรณภาพแล้วก็คณะได้เดินทางตั้งใจว่าจะไปให้ถึงวัดป่าสุทธาวาสแต่ที่ว่าก็หยุดพักขบวนอยู่ที่วัดป่ากลางโนนผู้สาเหตุหนึ่งที่วินิจฉัยกันเป็นเพราะว่าวัดป่ากลางโนนผู้เนี่ยเป็นวัดของโยมอ่อนโมราราชซึ่งโยมอ่อนโมราราชเนี่ยเป็นโยมอุปถากสมัยที่หลวงปู่มั่นอยู่บ้านหนองผือครับท่านก็เลยมาเหมือนว่าอนุเคราะห์โยมเขาครั้งสุดท้าย
ครับ เข้ารอบ ตอนนี้พี่อาแล้วฮะ
สู้ครับสู้
สู้นะครับ
ครับ
วัดเดียวที่หลวงปู่มั่นเคยเป็นเจ้าอาวาสในจังหวัดเชียงใหม่
วัดพระธาตุ จอมแตงครับ
ผิดครับ
วัดเจดีย์หลวง
หมดเวลาครับ ตอบว่า
วัดเจดีย์หลวงครับ
ถูกครับ
เอาละสิครับ คุณอาตอบผิดนะครับ ต่อชีวิตให้กับคุณดลต้องวัดกันต่อละครับ จะมีหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้เข้ารอบไปลุ้นด้วยกันเลยครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับในรายการแฟนพันธุ์แท้นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่รายการจะต้องใช้คำถามสำรองในเกม3วินาทีตอนนี้เราต้องการอีก1คน เราจะไปกันแบบข้อต่อข้อเลย เริ่มจากพี่ดนก่อน3วินาทีนะครับมา ภาพที่จะได้เห็นต่อไปนี้คือศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่มั่นที่มีชื่อและฉายาว่าอะไร พี่ดนก่อนเลยนะฮะ ไปครับ
หลวงปู่ผาง ศิลปุญโญ
ผิดครับ
หลวงปู่ลือ
หมดเวลา ถูกและหมดเวลาซะก่อนหลวงปู่ลือฉายา
นึกไม่ออก
ไม่ทราบครับฉายา
ปุญโญครับ
ถูกครับ ความได้เปรียบอยู่ที่พี่อาแล้ว3วินาทีพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
หลวงปู่เครื่องธรรมจาโลครับ
ถูกครับ พี่อาตอบถูกเข้ารอบ
โอ้โห เป็นคุณอานะครับที่เฉือนเอาชนะคุณดนไปได้ ทั้ง 4 คนต้องไปแข่งกันต่อในรอบ Action Game ช่วงหน้าห้ามพลาด